ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการผิดข้อสัญญาหยุดยิงถ้าการวางระเบิดก็ถือว่าเป็นการยิงชนิดหนึ่งเหมือนกันถ้ามันไม่สงบแล้วก็เป็นเหตุหนึ่งที่เราต้องตอบโต้ ด้วยกำลังครับ ครับ
แต่ว่าต่อให้จะมีการเจรจาหยุดยิงแล้วเราถ้ามันเกิดเหตุบ่อย
ก็ต้องดำเนินต่อครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องในหน้างาน
ๆอ๋อก็อยู่ที่การตัดสินใจของกองทัพ
เจรจาก็เจรจาไปใช่ครับใช่ครับ
ครับครับได้ได้ครับ
ถ้ามันเราก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะปกป้องแล้วก็คุ้มครองกำลังพลด้วยอาวุธเช่นกัน
เสียงระเบิดที่ตาเมือนธมเช้านี้ทำเอาสะเทือนทั้งกองทัพเลยค่ะ เพราะผ่านไปแค่ไม่กี่วันทหารไทยต้องสูญเสียขาอีกแล้ว โดยพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกกล่าวถึงเหตุการณ์ที่10 เอกธีรพลเพียขันทีสังกัดกองร้อยทหารพรานที่ 2610 พร้อมกำลังพลรวม 7 นาย ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทยบนเส้นทางประจำห่างจากปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์ประมาณ 1 กิโลเมตรระหว่างปฏิบัติภารกิจ10 เอกธีรพลได้เหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ฝ่ายกัมพูชาลอบวางไว้ส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสบริเวณข้อเท้าซ้ายปัจจุบันได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลพนมดงรักอาการพ้นขีดอันตรายแล้วเหตุการณ์นี้เป็นหลักฐานชัดเจนว่าฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและไม่เคารพต่อกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศโดยเฉพาะอนุสัญญาออตตาวาซึ่งห้ามใช้และวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลทุกชนิดนับเป็นการลอบโจมตีที่มีเป้าหมายต่อกำลังพลฝ่ายไทยโดยตรงและเกิดขึ้นในเขตแดนไทยยิ่งไปกว่านั้นเหตุลักษณะเดียวกันนี้เกิดขึ้นหลายครั้งในพื้นที่ชายแดนสะท้อนถึงเจตนาร้ายและพฤติกรรมต่อเนื่องของฝ่ายกัมพูชาในการคุกคามฝ่ายไทยและละเมิดบูรณภาพแห่งดินแดนไทยสวนทางกับข้อตกลงหยุดยิงระหว่างประเทศในการประชุม GBC ที่ผ่านมาจึงเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าการใช้อาวุธโดยฝั่งกัมพูชายังคงมีอยู่ตลอดเวลาในช่วงมีข้อตกลงหยุดยิงยอมรับว่าพฤติกรรมและการกระทำลักษณะเช่นนี้ย่อมเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินมาตรการหยุดยิงอย่างแน่นอนรวมถึงเป็นท่าทีที่ชัดเจนว่าฝ่ายกัมพูชาต้องการจะคุกคามฝ่ายไทยด้วยการใช้อาวุธทางทหารในรูปแบบซ่อนเร้นไม่เปิดเผยทำให้เชื่อได้ว่ากัมพูชายังคงดำรงความมุ่งหมายที่จะทำร้ายฝ่ายไทยด้วยรูปแบบลอบทำร้ายอยู่เช่นนี้ตลอดเวลาถึงแม้ว่าในช่วงเวลานี้จะอยู่ในช่วงเวลาการตกลงหยุดยิงซึ่งจะต้องไม่มีการใช้อาวุธต่อกันในทุกรูปแบบนอกจากนี้สิ่งที่เกิดขึ้นยังสอดรับกันอย่างเป็นระบบโดยเฉพาะจากการที่กัมพูชาไม่ยอมตอบรับข้อเสนอฝ่ายไทยในเรื่องของทุ่นระเบิดจากการประชุม GBC ในครั้งที่ผ่านมาจึงเชื่อว่าเรื่องทุ่นระเบิดนี้น่าจะมีการวางแผนใช้กันมาอย่างเป็นระบบเพื่อเจตนานำมาใช้คุกคามทำร้ายฝ่ายไทย ซึ่งที่ผ่านมากองทัพบกได้ยึดมั่นในแนวทางสันติวิธีมาโดยตลอดและไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนแต่หากสถานการณ์บีบบังคับก็อาจจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ในการป้องกันตนเองภายใต้หลักกฎหมายระหว่างประเทศในการคลี่คลายสถานการณ์ที่ทำให้ฝ่ายไทยต้องสูญเสียกำลังพลอย่างต่อเนื่องจากการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและรุกล้ำอธิปไตยของทหารกัมพูชา ขณะที่พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2เปิดเผยกับทีมข่าวท็อปนิวส์ระบุว่าเมื่อช่วงเช้าวันนี้หน่วยทหารพรานร้อยทพ2610เหยียบกับระเบิดระหว่างปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ส่งผลให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บสูญเสียขาซ้าย1นายคือ10 เอกธีรพลเพียขันทีตอนนี้ปลอดภัยแล้วซึ่งเหตุเกิดในจุดแนววางรั้วลวดหนามทางด้านทิศตะวันตกทหารหน้าเข้าเขมรจะอยู่ฝั่งขวาของตัวปราสาทและห่างจากตัวปราสาทประมาณ1 กิโลเมตรเรียกว่าช่องชุบตาโมกสันนิษฐานว่าเขมรลักลอบมาวางกับระเบิดช่วงที่ถอนกำลังทหารออกไปซึ่งวันนี้ทหารไปตรวจสอบแนววางลวดหนามโดยบริเวณดังกล่าวอยู่ในเขตแดนไทยเป็นเส้นทางที่ใช้ลาดตระเวนเป็นประจำอยู่ในฝั่งไทยอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นการยั่วยุผิดเงื่อนไขการหยุดยิงเพราะการวางระเบิดก็ถือเป็นการยิงเหมือนกันไทยจะมีมาตรการตอบโต้และรายงานให้รัฐบาลรับทราบแล้วหลังจากนี้จะนำไปสู่ขั้นตอนการประท้วงในระดับสากลผู้บัญชาการทหารบกขอข้อมูลเร่งด่วนเพื่อทำการประท้วงฝ่ายเขมรแม้จะมีการประชุม RBC ไทยกัมพูชาครั้งต่อไปไทยจะนำเรื่องนี้ไปหารือแต่เชื่อว่าเขมรคงไม่ยอมรับการเก็บกู้ส่วนกรณีหากทหารไทยเหยียบระเบิดแบบนี้ต่อไปและเขมรไม่ยอมให้ความร่วมมือมาเก็บกู้แม่ทัพกล่าวว่าก็มีเหตุผลให้เราตอบโต้ด้วยกำลังของผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามชายแดนส่วนการเจรจาหยุดยิงก็เจรจาไป
เมื่อเช้าหนึ่งนายครับหนึ่งนาย เป็นแนววางลวดหนามของเราครับ
อืม เป็นแนววางลวดหนามตรงต้นขี้เหล็กอะใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ใช่ครับตรง ทางด้านทิศตะวันตก ถ้าหันหน้าเข้าเขมรอาจจะอยู่ขวามือของตัวปราสาทประมาณ1 กิโลเมตรครับประมาณ1 กิโล
อ๋ออ๋อ
เป็นช่องชุบตะโมกเขาเรียกว่าช่องชุบตะโมก
อืมตรงพื้นที่อ๋ออยู่ห่างจากปราสาทประมาณ1
ครับครับ
กิโลใช่ไหมครับ
1 กิโลครับทางด้านปีกขวาถ้าหันหน้าเข้าเขมรนะครับอยู่ปีกขวา
อ๋อครับ
ปีกขวาตัวปราสาทมากิโลหนึ่งเป็นจุดที่ ระวางลวดหนามไว้ครับ เราก็สันนิษฐานว่าเขมรมันน่าจะ
อืม
ลักลอบมาวางกับระเบิด ไว้ช่วงที่มันถอนกำลังออกไป เราจะไปตรวจสอบแนวการวางลวดหนามของเราครับ ครับ
อืมแต่ว่าปกติก่อนหน้านี้ตอนปะทะ ก็ยังไม่มีใครอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ไม่มีครับก็เป็นพื้นที่ใช้อาวุธต่อกันนะจะไม่มีใคร
อืม
ครับก็อาจจะ มีการลักลอบเข้ามาวางกับระเบิด ซึ่งก็ถือว่าผิดเงื่อนไขการหยุดยิงอยู่แล้วครับแล้วก็มองว่าเป็นการ ยั่วยุแล้วก็เราก็จะมีมาตรการตอบโต้นะครับตัวนี้ครับ
ตอบโต้ยังไงบ้างครับท่านครับ
ก็ตัวนี้คงให้เล่นไม่ได้ครับเขาก็จะมีตอบโต้ทางรัฐบาลที่ว่า มาตรการที่ผิด ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการผิดข้อสัญญาหยุดยิงเพราะการวางระเบิดก็ถือว่าเป็นการยิงชนิดหนึ่งเหมือนกันครับ
ครับอ๋อครับเมื่อเช้านี้ที่เกิดเหตุระเบิดนะครับทหารไปทั้งหมดกี่นายครับ
ครับครับ หนึ่งชุดลาดตระเวนน่าจะ7 นายนะครับ7 นายครับ
แต่ว่ามีเป็นเหยียบกับระเบิด
บาดเจ็บหนึ่งคนเหยียบกับหนึ่งคนครับที่นี่ครับ
ครับ อันนี้เป็นทหารยศอะไรครับท่าน
สิบเอกครับสิบเอกครับตอนนี้ปลอดภัยแล้วครับเปลี่ยนนำส่งโรงพยาบาลน่าจะถูกตัดขาซ้ายครับขาซ้าย
สิบเอกใช่ไหมครับ ครับ
ครับ
ท่านครับตรงจุดที่เหยียบกลับเลยครับมันอยู่ในฝั่งไทยใช่ไหมครับ
ใช่ฝั่งไทยครับแน่นอน
อยู่ห่างเส้นรอยต่อเนี่ยประมาณกี่เมตรครับกี่กิโล
ก็อยู่บนเส้นปฏิบัติการนะครับอยู่บนเส้นแบ่งครึ่งระหว่างไทยกัมพูชาครับ
แต่ว่าอยู่ฝั่งไทยนะครับเนาะ
ฝั่งไทยครับครับถือว่าเป็นฝั่งไทยอยู่แล้วครับ
อ๋อ ตอนนี้คนในรัฐบาลรับทราบเรื่องราว หรือยังครับท่าน
อ๋อ เราก็รายงานอยู่แล้วครับไปตามขั้นตอนเพราะว่าคงจะเป็นนำไปสู่การประท้วงสากลต่อไปนะครับระดับ ผู้บริหารก็คงจะกองทัพบกผู้บัญชาการทหารบกก็ขอข้อมูลเร่งด่วนแล้วก็จะ ประท้วงต่อการปฏิบัติของฝ่ายเขมรต่อไปครับ
ครับเห็นว่าอีกสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมระดับแม่ทัพ ผู้นำทหารครับ
ครับปลายเดือนน่าจะปลายเดือนก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องไปพูดครับเรื่องพวกนี้
อันนี้เราจะเข้าไป อืม
แต่เขาคงไม่ยอมรับในขั้นต้นมันก็เหมือนกับ GBC นะครับเขาไม่
ครับ
เพราะว่าเขาปฏิบัติก็คงจะเรื่องพวกนี้เขาอาจจะไม่พูดถึงนะครับ
ครับ ท่านครับถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแบบเขาไม่ยอมมาเก็บกู้อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ยอมให้ความร่วมมือแล้วทหารเราก็บาดเจ็บเหยียบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงต่อครับอาจารย์
ก็เราก็ต้องถ้ามันเหตุการณ์ <coughs> สงบนะครับเราก็คงต้อง เอาศูนย์ทุ่นเข้ามาเก็บกู้ ศูนย์ทุ่นแต่ถ้ามันไม่สงบแล้วก็เป็นเหตุหนึ่งที่เราต้องตอบโต้ ด้วยกำลังครับ ครับ
แต่ว่าต่อให้จะมีการเจรจาหยุดยิงแล้วเราถ้ามันเกิดเหตุบ่อย
ครับ ก็ต้องดำเนินต่อครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องในหน้างาน
ๆอ๋อก็อยู่ที่การตัดสินใจของกองทัพ
เป็น เจรจาก็เจรจาไปใช่ครับใช่ครับ
ครับครับได้ครับ
ถ้ามันเราก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะปกป้องแล้วก็คุ้มครองกำลังพลด้วยอาวุธเช่นกันครับครับ
อืมครับครับครับได้ครับขอบคุณมากครับท่านแม่ทัพครับครับสวัสดีครับ
ครับครับโอเคครับครับครับนะครับครับครับ
ขณะที่กองทัพอากาศส่งสัญญาณชัดเจนว่าตอนนี้พร้อมมาก โดยเพจกองทัพอากาศไทยโพสต์ภาพเครื่องบิน F-16 พร้อมข้อความระบุว่า F-16 2U รักสงบ F-16 จบให้ แม้จะประจำการในกองทัพอากาศมากว่า 37 ปี เครื่องบินรบแบบ F-16AB ยังคงเป็นกำลังหลักในการปฏิบัติภารกิจคุ้มครองน่านฟ้าในปัจจุบันในฝูงบินรบหลัก คือฝูงบิน 103 และฝูงบิน 403 ตลอดเวลาที่ผ่านมาเครื่องบินรบแบบ F-16AB ได้ปฏิบัติภารกิจการป้องปราม สกัดกั้น และภารกิจพิเศษมาโดยตลอด และในความขัดแย้งด้านพรมแดนกับประเทศกัมพูชาที่เกิดขึ้นกินเวลา 5 วัน การรบในครั้งนี้ได้เป็นเวทีให้ F-16AB ได้แสดงแสนยานุภาพทั้งการครองอากาศ และการโจมตีสนับสนุนการรบภาคพื้นดินได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สร้างจุดเปลี่ยนทางการรบ ด้วยการทำลายเป้าหมายทางการทหารได้อย่างหนักหน่วงและแม่นยำสามารถทำลายขวัญและกำลังใจของข้าศึกได้อย่างเต็มรูปแบบ โดยวิสัยทัศน์ในการจัดหาระบบอาวุธที่ทันสมัย และทำการปรับปรุงตามระยะห้วงเวลา พร้อมกับการฝึกฝนให้กำลังพลและนักบิน มีความพร้อมในการปฏิบัติงานการรบทางอากาศอย่างต่อเนื่อง คือปัจจัยหลักของการมีส่วนร่วมในปฏิบัติการยุทธบดินทร์ที่สามารถปกป้องอธิปไตยของประเทศได้อย่างรุนแรงและเฉียบขาดทำให้ชื่อของ F-16 ที่คนไทยได้รู้จัก และร่วมเป็นประจักษ์พยาน ในสมรรถนะและความสำเร็จของเครื่องบินรบแบบนี้ ที่พิสูจน์ให้เห็นว่ากองทัพอากาศไทยมีขีดความสามารถในการรบได้อย่างเต็มรูปแบบ และพร้อมเผชิญหน้ากับภัยคุกคามรูปแบบต่างๆ ด้วยความเท่าทันในเทคโนโลยี การรบทางอากาศยุคใหม่ ในฐานะ The Unbeatable Air Force กองทัพอากาศขอยืนยันว่าการปฏิบัติการครั้งนี้ ยึดถือการตอบโต้ตามหลักสากลที่ได้สัดส่วนคำนึงถึงมนุษยธรรม ตามกฎบัตรสหประชาชาติมาตราที่ 51 ในการป้องกันตนเอง
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ